ครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาลาบกันนะครับ ลาบแปลกใหม่นะครับ นี่สูตรใหม่นะครับ เราจะใส่นี่นะครับ ไม้ได้เปลือกไม้นะครับ ไม้แดงนี่กำลังขูดอยู่นะครับ นี่เรากำลังขูดอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลาบนะครับ นี่ครับ นี่เราจะต้มก่อนนะครับ นี่ครับ นี่เราหั่นเป็นชิ้นๆ เดี๋ยวจะมาลาบสับให้ละเอียดนะครับ นี่ครับ เราจะทำการลาบเหนือนี่ครับ สับให้ละเอียดเลยครับ ใส่เลือดไปหน่อยนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ทยอยใส่นี่ครับ นี่ครับ เปลือกไม้แดงนะครับ สูตรใหม่นะครับ โอ้โห ถ้าจะเข้าท่า มันจะคล้ายลาบกระต่ายเหมือนกันนะครับ
โอ้ ล้นว่ะ
เก้าอี้มันต่ำอะ
เนี่ย นั่นนี่
เออ มา
เก้าอี้ เก้าอี้นะ เออ ปิดตัวนู้นเนี่ย เออ เฮ้ย
ดูมันเดินได้เปล่านะ เราจะทำการสับอย่างนี้นะครับ สับไปเรื่อยๆ นะครับ สับให้ละเอียดเลยครับ สับจนได้ที่ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกใส่น้ำพริกลาบแบบทางเหนือนะครับ ก็ เอาละ เสร็จนี่นะครับ เราก็มาหั่นผักชีต้นหอมนะ สะระแห สะระแหน่นะครับ เตรียมที่ไปใส่นะครับ พวกนี้เราจะลวกแบบนี้ครับ ลวกให้สุกหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เพี้ยเราก็จะลวกให้เรียบร้อยนะครับ ทำการลวกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหั่นนะครับ
ไม่ แล้วกลางคืนถ้ามีตัวใหญ่ออกมา
เอาออกมาไว้ก่อนนะครับ ผึ่งเพื่อให้มันเย็นกันนะครับ เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ
เนี่ย เอาไปใส่นี่
ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวจะได้วิทน้ำกิน
เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน รอน้ำพริกก่อนนะครับ ตำน้ำพริก โขลกน้ำพริกลาบทางเหนืออยู่นะครับ แล้วเราจะทำการคลุกแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูเลยครับ วิธีการคลุกลาบเหนือแบบใหม่นะครับ นี่ครับ ใส่พริกลงไปแล้วครับ พริกเหนือนะครับ พริกลาบนะครับ แล้วก็จะคลุกเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
มาล้างท้อง มาล้างค่อย
คลุกให้เข้ากันเลย เราก็ใส่นี่เลยครับ ผักชีต้นหอมนะครับ หอมซอยนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ น่ากินมากครับ มากินข้าวกันนะครับ เรียบร้อยก็มากินกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ทุกคนนี่ครับ
มาขมพ่องเตน้อยบ่
อร่อยอร่อยนะครับ ญาติๆ พี่ๆ น้องๆ กันครับ มากินครับ นี่ครับ มาครับ มา มา มาครับ กินข้าวกันครับ เรามีผ้าป่าด้วยนะครับ นี่ครับ มา มากินข้าวกันครับ นี่ครับ ทั้งลาบทั้งยำงูนะครับ ยำงูดำไม่ได้ทำคลิปนะครับ ลำแต่นี่ครับ นี่ครับ มากินกันเลยนะครับเพื่อนๆ
ลูกน้องเมีย ลูกน้องหมา ลูกน้องหมาจะเป็น ลูกน้องเมีย
อร่อยอร่อยเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน